ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะมีการจัดเตรียมพร้อมรับการประเมิน Geopark จาก UNESCO ค่ะ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูลจัดประชุมเตรียมพร้อมรับการประเมินซ้ำค่ะจาก โลกสตูลระดับโลกจาก UNESCO ค่ะ นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมรับการประเมินซ้ำอุทยานธรณีโลกสตูลระดับโลกณ ซี ซี รีสอร์ทตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลโดยมีคณะทำงานขับเคลื่อนการประเมินซ้ำอุทยานธรณีโลกสตูลและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อตรวจความพร้อมในด้านต่างๆรองรับการประเมินอุทยานธรณีโลกสตูลจาก UNESCO ในรอบที่สองโดยทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูลได้มีการเตรียมความพร้อมในการจัดงานทุกๆด้านเพื่อผลักดันให้อุทยานธรณีโลกสตูลผ่านการประเมินซ้ำเป็นสมาชิกอุทยานธรณีโลกของ UNESCO ต่อไปค่ะ
สำหรับจังหวัดสตูลนะคะได้รับการประกาศจัดตั้งให้เป็นอุทยานธรณีระดับจังหวัดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในชื่ออุทยานธรณีสตูลค่ะมีพื้นที่ครอบคลุม สี่ อำเภอด้วยกันนะคะได้แก่อำเภอทุ่งว่าอำเภอมะนังอำเภอละงูแล้วก็อำเภอเมืองสตูลค่ะโดยมีแหล่งธรณีวิทยาทั้งหมดนะคะ สี่สิบเจ็ด แหล่งด้วยกันต่อมาได้รับการรับรองให้เป็นอุทยานธรณีโลกของ UNESCO เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เอ่อ ขออภัยค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการกำหนดระยะเวลานะคะ สี่ ปีด้วยกัน และจะต้องมีการประเมินซ้ำในรอบใหม่นะคะ ครั้งแรกก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะก็เป็นแหล่งธรณีวิทยาทั้งหมดที่มีอยู่ใน สี่ อำเภอนี้นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบสี่ แหล่งด้วยกันค่ะ
แต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะจึงจำเป็นต้องเลื่อนออกไปเป็นในห้วงระยะเวลาระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะโดยมีผู้ประเมินจาก UNESCO จำนวนสองท่านคือคุณมาเรจากประเทศเยอรมนีและคุณซาร่าจากประเทศแคนาดาอีกด้วยค่ะ